สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายแฮโรลด์ เทเรน ทหารผ่านศึกชาวอเมริกันวัย หนึ่งร้อย ปี ซึ่งเคยเป็นหนึ่งในกองทหารฝ่ายสัมพันธมิตรที่ยกพลขึ้นบกเมื่อ แปดสิบ ปีที่แล้ว โดยเขานั้นจะเข้าพิธีแต่งงานกับคู่หมั้นในวัย เก้าสิบหก ปี ในงานรำลึกนอร์มังดี โดยมีการรายงานว่างานสมรสจะมีการเฉลิมฉลองที่หมู่บ้านการองตองเลมาเร ใกล้กับชายหาดที่ทหารอเมริกัน อังกฤษ และแคนาดา หลายหมื่นคนยกพลขึ้นบก เมื่อวันที่ หก มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งปูทางไปสู่ชัยชนะเหนือนาซีเยอรมนีของฝ่ายสัมพันธมิตร ตามคำบอกเล่านายเทเรนถูกส่งไปปฏิบัติหน้าที่ในสหราชอาณาจักรในวันดีเดย์ โดยเขาเป็นช่างเทคนิควิทยุที่รับผิดชอบในการสื่อสารกับนักบินรบ หน่วยงานของเขาสูญเสียเครื่องบินรบประมาณครึ่งหนึ่งของจำนวน หกสิบ ลำ ระหว่างที่ฝ่ายสัมพันธมิตรยกพลขึ้นบก หลังสงครามนายเทเรนเดินทางกลับไปสหรัฐอเมริกา พร้อมแต่งงานและมีลูกสามคนกับเทลมาภรรยาคนแรก โดยในปี สองพันสิบแปด ภรรยาของเขาเสียชีวิต สามปีต่อมาเขาจึงได้รู้จักกับจีนซเวลิน ซึ่งอายุน้อยกว่าเขา สี่ ปี เมื่อทั้งสองได้พบกันเป็นครั้งที่สองก็ก่อให้เกิดความรักขึ้น โดยนายเทเรนได้กล่าวว่าคู่หมั้นคนนี้ของเขาได้ทำให้ชีวิตของเขาสดใสขึ้นมาอีกครั้ง อย่างไรก็ตามในงานเลี้ยงสมรสที่นอร์มังดี หลานสาวของนายเทเรนจะร้องเพลง I Will Always Love You และเหลนของเขาจะโปรยกลีบดอกไม้ หลังจากนั้นคู่บ่าวสาวจะเดินทางไปฮันนีมูน โดยยังไม่มีการรายงานถึงการเปิดเผยของจุดหมายปลายทางดังกล่าวอีกด้วย